กล่าวรายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านจะกล่าว ครับขอกราบ
ความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ใน
บังเอิญเคยรับราชการอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ก็เป็นทางผ่านของแม่น้ำน่านข้อมูล เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ว่าการจังหวัด ในการแก้เป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีเทศบาลก็ดี องค์การส่วนตำบลก็ดี
ครับกำลัง นำหัวหน้าส่วนราชการนะครับในการมอบถุงยางชีพพระราชทาน ครับต้องถือว่าเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับ ที่พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ได้ ชาวราษฎรตำบลหัวดงที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในครั้งนี้ครับ
ไปรับอีกรอบ
อย่างนี้ไหวไหม ไม่ขายกลับไปต้องใส่นะครับ มียา ก็พยายามดูนะฮะ
เราไม่มีก็ให้
ถ้าสงสัยไม่ขายแล้ว ไม่ออกแรงเถอะ ไปแม่น้ำยม ไปที่สามง่าม ท่านผู้ว่าบอกว่ามีคนอายุร้อยปี เรียบรู้เลย แม่ผมปีพ่อเก้าสิบสอง พวกคุณต้องเตรียมตัวด้วย เดี๋ยวผมจะถ่าย อ้าวตาม หน้าดูหน่อย เต็มเลยครับนี่ก็ได้ครับ เออ ครับบอกกล้องนี้ ไหวไหม
ไม่ไหวครับ
เอาไม่ไหวตัวช่วยช่วย
ตัวเล็กเกินเนี่ยตัวเล็ก อ้าวเดี๋ยวมันขาดไปขาดไป
ยกครับ